สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีความต้องการที่อยากจะลดต้นทุนนะครับเพิ่มผลผลิตมีปุ๋ยมานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะฮะให้เป็นตัวเลือกนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดเซ็ตขนาดกลางนะครับสามารถที่จะสั่งได้นะที่เบอร์โทร 0848228137 หรือแอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ
สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม jime ออนเซลขายทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะไม่ได้เจอกัน เป็นระยะเวลาหลายเดือนอยู่พอตัวนะครับและคลิปนี้นะฮะผมเปิดตัวด้วยการมาขายที่ดินที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับแล้วที่ดินนะฮะมีลักษณะเป็นแบบไหนอะไรยังไงมาเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูกับที่ดิน แปลงนี้กันเลยนะครับไปมาดูเลย เอาละครับผมตอนนี้นะผมพาท่านผู้ชมนะมาดูที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับมี เนื้อที่นะครับ60ตารางเมตรไม่ใช่60ตารางวานะครับ แต่ผมพาท่านผู้ชมมาดูนะฮะที่ดินแปลงนี้นะฮะเขาได้ถมไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีขอบเขตพื้นที่นะครับ ให้ท่านผู้ชมไว้เรียบร้อยนะฮะก็เนื้อที่นะครับมันไม่ได้เยอะนะครับแต่มันอยู่ในตัวอำเภอลานสักนะครับอยู่ในตัวเทศบาลของอำเภอลานสักแล้วติดถนนนะครับติดถนนไฮเวย์4034นะฮะเส้นนี้นะครับเส้นนี้พาไปยัง ตำบลอำเภอชุมตะบงนะครับหรือว่าอำเภอสว่างอารมณ์นะอำเภอชุมตะบงนี้จะอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับแล้วก็ทางนี้นะฮะเส้นทางนี้นะผ่านไปยังตัวอำเภอสว่างอารมณ์นะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับเข้าไปได้เช่นเดียวกันนะครับเส้นนี้นะครับกว้างนะครับอยู่ที่นะฮะ6เมตรนะครับหน้ากว้างด้านหน้านะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านยาวนะฮะด้านยาวอยู่ที่33เมตรนะครับ33เมตรนะด้านยาวที่ยาวมานี้ที่ดินตรงนี้ถมให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็มีขอบเขตพื้นที่ไว้ชัดเจนนะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับในเรื่องของด้านราคานะราคาเนี่ยเจ้าของเปิดในราคา 1,500,000 บาทนะฮะพื้นที่อยู่ในตัวโซนอำเภอลานสักนะครับอยู่ในโซนอำเภอลานสักเลยแล้วก็ มันเหมาะแก่การที่จะสร้างตึกนะครับเหมาะแก่การสร้างตึกหรือทำธุรกิจธุรกรรม ในทำนองการค้าการขายนะครับผมว่าถ้าทำใน ธุรกิจนะในเรื่องของการค้าขายเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะดีนะเป็นทางผ่านที่ผ่านไปยังอำเภอชุมตะบงด้วยนะครับไปอำเภอสว่างอารมณ์นะครับประมาณนั้นนะฮะ หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0899910777 นะครับถามนะเรื่องรายละเอียดนะครับแล้วก็ขอ location นะครับผมให้เบอร์โทรศัพท์เจ้าของโดยตรงไปเลยนะครับเพื่อที่จะ ได้โทรติดต่อต่อรองราคากันโดยตรงนะครับเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลาที่จะติดต่อผ่านผมนะฮะผ่านคนกลางนะอันนี้ผมให้ติดต่อผ่านโดยตรงไปเลยนะครับผมนี่ฮะเส้นทางนะครับแล้วก็ตามภาพมุมสูงนะฮะที่ผมถ่ายท่านผู้ชมได้ดูอยู่นะครับก็จะเป็นแนว อยู่ในโซนอำเภอลานสักนะครับแล้วก็อยู่ในเขตเทศบาลนะครับส่วนเรื่อง น้ำไฟฟ้าประปาอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในโซนนี้มีครบแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของราคานะฮะราคาอาจจะสูงไปนะครับแต่ก็ในโซนเนี้ยเขาขายกันราคานี้เป็นปกตินะครับก็คือราคานี้เขาไม่ได้คิดบวกเพิ่มอะไรแต่อย่างใดนะฮะที่ผมได้คุยกับเจ้าของนะครับเจ้าของก็บอกว่าราคานี้ก็ซื้อมาแล้วก็ขายไปเพราะว่าจะต้องนำเงินไปหมุนนะครับอันนี้เขาก็ซื้อสดมานะครับเขาจะต้องนำเงินไปหมุนนะฮะเอกสารสิทธิ์นะฮะลืมบอกนะฮะเอกสารสิทธิ์เป็นนส.3 กนะครับในเขตพื้นที่อำเภอลานสักก็จะเป็น เอกสารสิทธิ์นส.3 กนะฮะตามนี้เลยนะครับใครสนใจนะฮะที่ดินแปลงนี้นะฮะแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมมาดูนะครับก็จะเขียน นะป้ายบอก เบอร์โทรศัพท์นะครับตรงนี้ อยู่นะครับใครที่สนใจยังไงนะฮะ เรามาพูดคุยนะฮะแล้วก็ห่างจากตัว อบต.ลานสักเนี่ยประมาณสัก100-200 เมตรเท่านั้นเองนะครับใครที่สนใจยังไงเรามาพูดคุยสอบถามกันนะครับผม ก็หลังจากที่เราไม่ได้มาทำคลิปผมไม่ได้ทำคลิปมา ซะนานเลยทีเดียวนะฮะผมเองก็มีกิจกรรมดีๆมานำเสนอนะครับมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่อยากจะขายที่ดินในราคา 999 บาทฟังไม่ผิดนะครับ999 บาทแต่มีข้อแม้นะครับคือถ้าผู้ติดตามผมนะครับถึง 10,000 subscribe เมื่อไหร่นะครับจะมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่จะมานำเสนอที่ดิน ในราคา 999 บาท จริงๆแล้วเขาบอกนะฮะผู้ใหญ่ท่านนี้เขาบอกว่า จริงๆแล้วเขาจะแจกก็ได้นะฮะแต่ก็คือว่าเห็นผมนะฮะได้ทำการ ทำบุญนะฮะในเรื่องของบริจาคให้กับโรงพยาบาลอะไรทำนองนี้นะฮะคือ99 บาทเนี่ยมันเป็นเงินที่ไม่ได้มากนะครับเป็นเงินที่ไม่ได้มากแต่คือเขาอยากจะนำ99 บาทเนี่ยไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลนะครับจริงๆเขาก็แจกได้ก็แจกนะครับถ้าใครสนใจนะฮะกับกิจกรรมแบบนี้นะครับลองพิมพ์อะไรมาก็ได้นะถ้าท่านได้ที่ดินแปลงนี้ไปในราคา999 บาทเนี่ยท่านผู้ชมจะเอาไปทำอะไรยังไงนะครับ ลองมาพูดคุย คอมเมนต์นะครับแสดงความคิดเห็นเล่นๆกันนะครับ แล้วก็ฝากที่ดินแปลงนี้นะฮะในอำเภอลานสักนะครับก็มีเนื้อที่60 ตารางวานะครับแล้วก็เป็นที่ดินที่ อยู่ในเขตชุมชนในเขตที่เป็นเศรษฐกิจนะครับเป็นสถานที่เศรษฐกิจของพื้นที่ของอำเภอลานสักนะครับแล้วก็มีเส้นทางที่ไปยังอำเภอชุมตะบงนะครับจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ไปอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีได้นะครับหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนี้ผมก็เพิ่งได้ทำคลิปแรกในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาเพราะเนื่องจาก ร้อนนะครับ <laughs> ร้อนแล้วก็ มีปัญหาเรื่องสุขภาพส่วนตัวนะครับก็เลยทำให้ไม่ได้ออกทำคลิปวิดีโอนะครับต้องขออภัยในช่วงที่หายหน้าหายตากันไปด้วยแล้วก็ขอฝากสวัสดีปีใหม่ไทยในที่ผ่านมาด้วยนะครับก็สวัสดี วันสงกรานต์นะครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมนะมีสุขภาพแข็งแรงนะครับอยู่กันไปยาวๆนะครับดูกับจิมมี่ออนเซลไปแบบนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฝากไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ